สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้มารีวิวแปลงสวยอีกแล้วครับท่าน แปลงนี้นะครับอยู่ระหว่างแยกช้าง ก็คือที่ แยกช้างอำเภอบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแยกช้างมาสนามกีฬานะครับ ที่รถวิ่งก็คือมาจากแยกช้าง ท่านกลับจากเขื่อน ขุนด่านหรือกลับจากน้ำตกวังตะไคร้ก็จะผ่านแยกช้างนะครับ ที่แปลงนี้นะครับหน้ายาวเป็น สองหน้ากว้างนะ กว้างขนานกับถนน ลาดยางเนี่ย200-300 เมตรเลยนะครับ แล้วก็มาชนตรงนี้เลยนะครับมาชนแปลงที่เขาถมนะที่เขาถมเนี่ยนะครับ ถ้า มองตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่นาหนึ่งผืนนะที่นาหนึ่งผืนนะครับ ไร่ละ4.5 ล้านนะครับไร่ละ4.5 ล้านจำนวน7ไร่นะครับ7ไร่นะครับ ท่านที่จะสร้างปั๊มนะ สร้างปั๊ม น้ำมันนะครับ สวยนะครับสวยหน้ากว้างหน้ากว้างมากนะครับสร้างปั๊มหรือท่านจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ ที่มองเห็นลิบๆด้านหลังนั่นคือตลาดตรงแยกช้างตลาดที่สร้างใหม่ฮะ ตลาดตรงแยกช้างนะครับ ตรงนาผืนนี้เลยนะครับนาผืนนี้เลยครับ ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง โอ้300-400 เมตรได้นะครับ300-400 เมตรให้ชนต้นไม้ลิบๆเลยนะต้นไม้ลิบๆนะ ตรงนี้ก็อยู่ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงสวยแปลงสวยไร่ละ4.5 ล้านนะครับ4.5 ล้านก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องถมนะต้องถมนะครับ ต้องถมนะครับ ถมเสร็จแล้วก็ราคาไปคนละเรื่องเลยครับ ก็ฝากอีกแปลงหนึ่งนะครับที่สวย นะครับนครนายกเมืองท่องเที่ยวนะครับ ที่สวยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ใต้คลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้สนใจก็ทักทายมา ขอบคุณครับสวัสดีครับ